ก็มีแค่แกคนเดียวจะไม่ให้รักได้ไง ขอโทษถ้าเราแย่ไป เขาสัญญาว่าจะประคับประคองไม่ให้รักเราต้องจบแม้มีคนมาจับจองและแกก็น่าจะรู้ว่าเขารักแกเพียงใด